สวัสดีครับ วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ท่านผู้ชมครับ ทุกวันเสาร์ก็จะอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านวังบานนะครับ ตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เอาเปิดหัวตัวแรกเลยท่านผู้ชม แจ้งข้อมูลก่อนถ้าใครจะซื้อควายซื้อวัวซื้อควายนะ ส่วนใหญ่ก็มีได้ถ่ายแต่ควายนะครับเพราะว่าวัวอยู่รถถ่ายไม่ได้ ครับ ก็สามารถโทรสอบถามต่อรองกับเจ้าของควายนายฮ้อยโดยตรงนะครับ ข้อมูลเบอร์โทรอยู่ที่ใต้คลิป คลิกคำว่าเพิ่มเติมมีครบทุกคนครับ ถ้าใครดูไม่ได้ดูไม่เป็นก็ถามลูกหลาน นะว่าคลิกยังไงดูยังไงถ้าไม่ได้จริงๆก็โทรมาถามรองเดี่ยวครับ เอาตัวแรก รอรอ นะครับรอรอ อายุสิบเอ็ดเดือนมีใบมีหลอดครบ นะครับ เป็นลูกชายบิ๊กอุทัย เออบิ๊กบุรีรัมย์ขออภัย เป็นลูกชายบิ๊กบุรีรัมย์นะมันบิ๊กเหมือนกันก็เลยหลง มีใบมีหลอดครบนะครับ ลองเดี๋ยวดูแล้วนะครับ ดูใบดูหลอดแล้วโอ้ส่งลูกมานี่สุดยอดเลย นะ บิ๊กบุรีรัมย์ ดีกรีแกรนด์แชมป์เอ่อแกรนด์แชมป์นับไม่ถ้วน ตอนนี้ขึ้นแท่นพ่อพันธุ์แล้วไม่แข่งแล้วครับเพราะแข่งก็ไม่มีใครชนะได้นะก็ เป็นขึ้นแท่นพ่อพันธุ์ครับดูการส่งลูกอย่างเดียว นี่ครับการส่งลูกออกมาครับ บิ๊กบุรีรัมย์ โอ้ ยังรอเลยครับ ความสูงก็หนึ่งร้อยยี่สิบอัพอยู่แล้วครับ ไม่รู้ว่าอัพเท่าไหร่ไม่ได้ไม่ได้วัดนะท่านผู้ชม ไม่ว่าไม่รู้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้ไหม นะไม่แน่ใจ เพราะว่ายังไม่ได้วัด นี่ครับนี่เอาท่านผู้ชม ลองเดี๋ยวก็บอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบอัพขึ้นนะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไหม ท่านผู้ชมก็ดูเอาสอบถามกับนายฮ้อยนะ สอบถามกับพี่พี่ท้อนนะครับพี่สะท้อน เปิดไว้หนึ่งหมื่นกับ เจ็ดพัน เป็นราคาเปิดนะครับโอ้มาดูตัวจริง หล่อมากเอาแข้งขา นี่เลยนี่ครับให้ดูเล็บ ควายสายพัฒนาควายงามก็จะให้ดูแบบ นี่ชัดเจนนะครับนี่เล็บเล็บหน้า นะ ดูควายพ่อพันธุ์เดี๋ยวดูให้ว่าจะครบไหม เอาเอานานๆหน่อยวันนี้ การดูควายพ่อพันธุ์ไม่ยากต้องมีให้ครบถ้าครบก็แสดงว่าสุดยอดเลยนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับท้องหนูหูใบตองชาติ ขาคาดถุงขาว หางยาวใหญ่ดกล่าม คอคาดเขาคู่ หำเพียงเพียงอยู่เลี้ยงแล้วหูยืนคู่สง่างามนะครับ เอาให้ครบ ถ้ามีครบนี่สุดยอดเลยนะ เอามาดู มาดูท้ายโคนหางอู้ โคนหางใหญ่ โคนหางใหญ่ไข่เสมอ นะท่านผู้ชม เอาหมื่นเจ็ด นะครับนานหน่อย ความสูงก็ลองเดี๋ยวตีไว้ร้อยยี่สิบอัพประมาณร้อยยี่สิบห้านะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้วัดเพิ่งมานะตัวแรกเลย มาดูตัวจริงนะครับใครจะเอาเป็นพ่อพันธุ์ มาเอาได้เลยครับลูกชายบิ๊กบุรีรัมย์ หมื่นเจ็ดครับน่าซื้อมาก นะ น่าซื้อจริงๆ เอาโอเคครับตัวแรกเป็นควายของพี่สะท้อนครับ ตัวที่สอง อันนี้มีใบไหมอ่าอันนี้มีใบ อ่าลูกสาวนะ ลูกสาวเพชรภูผาเพชรภูผาไม่ได้ไม่ได้รีดน้ำเชื้อนะครับแต่ว่าไปผสมตัวมีใบให้ หมื่นเจ็ดเหมือนกันโอ้ สวยเลยตัวนี้ตัวแรกรอตัวนี้สวยเป็นควายของพี่สะท้อนครับ นี่ โคนหางนี่ใหญ่มากนะไม่มีไข่เสมอนะตัวเมียตัวนี้ เอาเอาตัวไหนความสูงก็ ใกล้ๆเคียงกันตัวเมียน่าจะสูงกว่านิดหนึ่งนะ ก็ใกล้เคียงกันแหละนะครับใกล้เคียงกัน โอ้ อุ้ยตัวนี้น่าจะสูงเกือบร้อยนู่นแล้วนะ ร้อยสามสิบแล้วนะเกือบร้อยสามสิบนะครับ ครับตัวนี้ น่าจะประมาณร้อยยี่สิบหกบวกลบลองเดี๋ยวตีให้ประมาณนี้นะ เพราะว่าเทียบกับตัวรองเดียวนะ ประมาณร้อยยี่สิบหกบวกลบโดยประมาณ เอาหมื่นเจ็ดเหมือนกันเป็นลูกสาวเพชรภูผา มีใบผสมให้เพราะว่าเพชรภูผาเป็นควายของอบตตั้มแถวๆนี้แหละนะส่งลูกดี นะ อัตลักษณ์ชัดเจน ครับ เอา สวยมากเลยตัวนี้ราคาเดียวกันครับ ชอบตัวผู้เอาตัวผู้ชอบตัวเมียเอาตัวเมียครับเป็นควาย ของพี่สะท้อนครับผม ลูกบิ๊กบุรีรัมย์กับลูกเพชรภูผาครับ อ่าเพชรภูผาเป็นลูกอ่าของแก้วฟ้าพญาควายเผือก นะครับแต่ว่าเป็นตัวสีดำ สวยรอนะครับ เอาโอเคครับ เดี๋ยวไปดูชุดที่สองกันครับผมเอาครับชุดที่สองเป็นควายของพ่อหวานแม่นาอ่ะท่านผู้ชมมีอาจะหาควายไปเลี้ยงนะ น่าเลี้ยง ส่งลูกมาก็ใช้ได้อยู่นะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เป็นลูกตัวผู้นะครับ เป็นลูกตัวผู้แม่เพิ่งอ่อนๆนะแม่เพิ่งสดๆนะลูกก็ลูกแรกเองนะ เป็นลูกตัวแรกถ้าลูกต่อไปก็ตัวที่สองความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบ นะครับ ความสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกลบแม่ลูกแรก ถ้ามีในท้องก็เป็นตัวที่สอง ตอนนี้ก็ตีเป็นท้องว่างก่อนแหละนะครับเพราะว่าก็ซื้อมาเหมือนกัน นะเอามาดูท้ายแม่เขาหน่อย ควายพ่อหวานแม่นานะท่านผู้ชม สูงโย่งดี นี่ โยงโย่งยาวๆโอ้น้ำนมดีนะเนี่ยเต้านมใช้ได้ครับ นี่แม่เขา ควายยังสดๆอยู่นะครับลูกแรกลูกสองอยู่นะครับไม่ถึงลูกสาม ครับ นี่แม่เอาดูลูก ลูกผู้ เอาไปเลี้ยงกันอ้วนก็จะน่ารักนะครับเนี่ยเอาไปเลี้ยงอ้วนก็จะน่ารัก นี่ครับ เอา
แม่ก็อ้วนดีเนาะ
ครับ
หน้าตาดีนะ
ใช้ได้เอาเปิดไว้สองหมื่นสองท่านผู้ชมแม่ลูก
บ่ได้รวมทรงด้วยจ้ะ
สองหมื่นสองไม่ได้รวมส่งนะครับสองหมื่นสองนี่คือมารับนะครับ อ่า มารับที่ตลาดนี่แหละหรืออยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะก็ได้อยู่ถ้าไม่ไกลมากนะท่านผู้ชมอยู่แถววังบานนะ แต่ถ้าเป็นข้ามจังหวัดต่างจังหวัดก็ลองบวกค่าส่งดูนะครับว่า จะขนาดไหนก็ ต่อรองเอาครับคุยกับพ่อหวานแม่นาครับสองหมื่นสองแม่ลูกลูกผู้แม่อ่าแม่ สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบ ลูกก็เป็นลูกประมาณตัวที่หนึ่งที่สองนะไม่เกินตัวที่สามแน่นอนตัวที่สองนี่แหละนะตีไว้ประมาณนี้ ดูจากเขาครับยังสดๆอยู่ครับผม อ่ะโอเคครับ เอาครับท่านผู้ชมต่อกันด้วยควายเผือกนะเป็นตัวผู้ อายุประมาณสามปีสี่ปีนี่แหละนะครับ ความสูงก็น่าจะร้อยสี่สิบได้แล้วครับ ร้อยสี่สิบ นะครับโดยประมาณนะ อายุประมาณสามปีกว่าถึงสี่ปี ครับ สามปีกว่าถึงสี่ปีแต่ไม่ถึงห้าปีนะ สามปีเข้าสี่ปีนี่แหละเอา ดูท้าย ควายเผือกนะครับท่านผู้ชมเปิดไว้สามหมื่นห้าบอกราคาได้เลยแจ้งไว้ก่อน เป็นควายของพี่เสกครับ อ่ะดู ก็เอาให้มันเต็มๆนะเลี้ยงให้มันเต็มๆ ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่เขาเปิดดีอยู่ครับนี่ อ่ะดูทรงเขา นี่ครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกลบนะ อายุ ประมาณสามปีเข้าสี่ปี เปิดไว้สามหมื่นห้าเป็นควายของพี่เสกครับเป็นควายเผือก เอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์ยาวดีจังเลย นะยาวดี ยาวดีโย่งดี เอาดูหน้าตาอีกนิดนึง ท้ายให้ดูแล้ว ดูไข่ให้ เอาไข่ก็เสมออยู่ครับแต่ว่ามันเบี้ยวนิดนึงไม่เป็นไรนะ ราคาเนี้ยเอาดูหน้าตาเขา นี่ครับทรงเขาเปิดดี เขาได้อยู่นะครับเขาได้อยู่เอาแข้งขา เล็บ อ่ะ ก็พอใช้ได้นะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมากมายนะสามหมื่นห้าครับ เป็นควายของพี่เสกครับเป็นควายเผือก เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ครับผม ครับชุดนี้เป็นควายของตาการ อ่ะ เป็นควายตัวเมียนะท่านผู้ชม นี่ อ่ะความสูงก็หนึ่งร้อยสามสิบสอง ร้อยสามสิบอ่ะร้อยสามสิบร้อยสามสิบบวกลบอ่างดี อ่างอ่างยาวๆจ้งโยง ถ้ามีลูกก็ประมาณลูกตัวที่สามที่สี่นี่แหละนะไม่เกินลูกตัวที่สี่แต่ตอนนี้ตีเป็นท้องว่างครับเขาอาจจะยังผอมอยู่ เอาไปเลี้ยงให้อ้วนหมื่นหก ตอนนี้หมื่นหก นะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบบวกลบเป็นควายของตาการมีถ้ามีลูกก็ประมาณลูกตัวที่สามในท้องเปิดไว้หนึ่งหมื่นกับหกพันครับ ท่านผู้ชมเอา สนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองกับตาการครับ มัน มันยาวดีอยู่นะ ยาวดีอยู่ ผิวเขาอาจจะไม่สวยเพราะว่าอาจจะไม่ได้อาบน้ำ ไปเล่นขี้ขี้ตมขี้โคลนมาครับ ดูหน้าตาอีกรอบ อ่ะหมื่นหกครับ เป็นควายของตาการ ดูเบอร์โทรของตาการแล้วก็โทรมาสอบถามต่อรองเอาครับตัวเมีย สถานะตีเป็นทองว่างครับเอาไปเลี้ยงเอาลูกเอาไปผสมตัวดีๆ นะก็จะพัฒนาได้ ครับโอเคครับ เอาครับท่านผู้ชม ชุดนี้ เป็นควายของตาวิทย์สองตัวอ้วนๆนะอ้วนๆตันๆนะไม่ได้สูงมากแต่ว่าเนื้อเยอะอ้วนๆตันๆเลย เนื้อหนังดีมากนะ น่าซื้อตัวผู้นะสองตัว มีอยู่สองตัว สิบสองห้าร้อย นะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยมารับเอาได้เลยที่ตลาดนะ โอ้ยน่าซื้อมากเลยถ้าเป็นสมัยก่อนไม่ได้นะเนี่ย หมื่นสองห้าร้อยไม่ได้นะเนี่ย หนาๆแบบเนี้ย อ้วนๆตันๆนะยาวด้วยตัวนี้ เป็นควายของตะวิทครับเป็นควายตัวผู้โอ้ดูคนหางใหญ่น่าจะเป็นลูกสอดแล้วนะ นี่นี่
พร้อมดีเติมนะเนี่ย
ดูคนหางน่ะเขาไม่สูงเฉยๆนะคนหางใหญ่มากท่านผู้ชม ควายมาจากอีสานนะ นี่โอ้ เอาให้ดูชัดๆหน่อย
ห้าร้อยไป ใจกัน การรถขนาดเดียวที่ได้เอาไปส่งบ่
เอาครับหมื่นสองห้าร้อย ตัวผู้ครับควายของตะวิท เอามาดูอีกตัวหนึ่ง
ส่งให้
ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ห้าร้อยได้กันนะ
อ่ะราคาเดียวกัน ตัวผู้ โยงโยงอ่า อันนี้อาจจะสั้นกว่านิดนึงนะแต่ว่าหน้าตาเขาก็รอรอกว่านิดนึง นะครับ อายุปีกว่าๆแหละ ปีกว่าๆ อ่ะใช้ได้ครับท่านผู้ชม โทรมาสอบถามต่อรองกับตาวิทย์นะครับ ตัวละ หมื่นสองพันห้าร้อย ครับ เอ้า น่าซื้อปีกว่าๆทั้ง สองตัวตัวผู้ทั้งหมดครับผมเอาครับท่านผู้ชมมาดูชุดนี้เป็นควายของตาเล่งตัวผู้มีอยู่สองตัวนะ ขายคู่กันไปเลยนะครับ ถ้าจะแบ่งท่านผู้ชมก็ถามราคาเอานะเอาดูตัวแรกก่อนตัวนี้นะยาวๆเลย นะยาวๆโยงๆเนี่ย เนี่ยมันหยอกกันอยู่นี่แหละ เอาให้ดูหน้าตาก่อนดูทรงเขาก่อน นี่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 ความสูงก็นู่นแหละประมาณร้อยสามสิบอัพ นะครับไปแล้วร้อยสามสิบอัพนะท่านผู้ชม ไม่ถึงร้อยสามห้าประมาณร้อยสามสิบสามเอ็ดสามเอ็ดนี่แหละอะ ตีไว้ร้อยสามเอ็ดบวกลบนะครับ ตัวนี้นะ อ่ะ มาดูอีกตัวหนึ่งมีอยู่สองตัว อีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้นะครับ นี่ครับเป็นควายของตาเล่งสองตัวเดี๋ยวบอกราคาสองตัวรวมนะครับ ก็จะยกเป็นคู่แต่ถ้าจะเอาเป็นตัวก็โทรมาต่อรองเอา นี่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 ตัวนี้นะครับ อายุปีกว่าทั้งนั้นนะครับประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือนนะไม่ถึงยี่สิบเดือน อันนี้ประมาณสิบ สิบเจ็ดเดือนตัวนี้ ตัวนี้นะครับตัวผู้ ความสูงก็ใกล้เคียงกันประมาณร้อยสามเอ็ดนี่แหละบวกลบ กับตัวนี้นะครับ ก็ความสูงก็ประมาณร้อยสามเอ็ดเหมือนกันแต่ตัวนั้นยาวกว่านิดนึงสีออกดอกเหลานะ สองตัวเปิดสามหมื่นสองนะ ท่านผู้ชมก็หารเอาตัวเท่าไหร่นะ สามหมื่นสองพัน นะครับสองตัวนะครับตัวผู้ตัวสีออกดอกเหลาตัวนี้ นะครับเอ้าไข่ดีนะนะครับไข่ดีนะแต่ถ่ายได้ไม่เยอะนะ อ่ะตัวนี้นะครับ สีออกดอกเหลาตัวนี้แล้วก็ ตัวผู้ตัวนี้นะครับสูงประมาณร้อยสามเอ็ดบวกลบ มีอยู่สองตัว เปิดไว้เป็นคู่สามหมื่นสอง ถ้าจะเอาเป็นตัวก็โทรมาสอบถามต่อรองกับตาเล่งนะครับมีอยู่สองตัวนี่ คู่กันเลยนะครับเอาไปเป็นคู่ ถ้าจะเอาเป็นตัวก็โทรมาสอบถามเพราะคุณตาให้ให้ให้เปิดเป็นคู่ นะ คู่ละสามหมื่นสอง เอาโอเคครับเป็นควายของตาเล่งครับ เอาเพิ่มเติมให้อีกของตาเล่งมีอีกหนึ่งตัวตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นสอง ตัวผู้ยาวใหญ่ สูงนู่นแหละร้อย สาม สามบวกลบ โดยประมาณสูงกว่าสองตัวเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่อันนี้เปิดไว้แพงหน่อยแพงกว่าเดิมนิดเป็นอ่าสองหมื่นสอง ต่อรองเอาครับ นะ เวลาค้าขายจริงๆก็ไม่ถึงครับเป็นควายของตาเล่งครับตัวนี้ ตอนนี้ก็อายุนู่นแหละ ปีกว่าเหมือนกัน น่าจะเข้าสองปี สายเนื้อเนื้อครับสายเนื้อเนื้อท่านผู้ชมสองหมื่นสองครับเป็นควายของตาเล่งชุดนี้ สนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองกับตาเล่งนะครับ มีอยู่ทั้งหมดสามตัวนะเพิ่มเติมตัวนี้ให้อีกหนึ่งตัวครับควายตาเล่ง อ๋อครับเพิ่มเติมควายพ่อหวานแม่นาอีกโคมหนึ่งอีกแม่หนึ่งแต่ตัวนี้แม่ตัวนี้เป็น อ่าได้ลูกสาวนะ ลูกตัวเมีย นะครับลูกตัวเมีย อายุก็ประมาณสามเดือนนี่แหละสามสี่เดือนนี่แหละไม่เกินนี้นะครับเอาดูแม่ก่อนอ่างๆยาวๆนะครับ พร้อมกับลูกสาวเอาเดี๋ยวไม่นิ่งเอาดูลูกก่อน นี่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 ลูกสาว สี่เดือนนี่แหละนะประมาณนี้สามสี่เดือนไม่เกินนี้ ดูจากเขานะลองเดี๋ยวก็ดูประมาณนี้แหละ นี่ เขามันประมาณนี้มันก็จะประมาณสามสี่เดือนไม่เกินนี้นะครับ ตัวเมียครับตัวเมียเอา ความสูงก็ เมตรนะครับ ประมาณเมตรกว่าๆนิดๆ ไม่ถึงเมตรยี่สิบนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขายังอายุน้อยกว่าอายุน้อยอยู่เอาพร้อมกับแม่ แม่อ่างๆ นะครับ
อย่าเอาไปเด้อ
ถ้ามีลูกในท้องก็ประมาณลูกตัวที่ห้านะครับโดยประมาณ
นักงัวนะ
เขามีแม่พันธุ์ไหมเพราะว่าเออแม่นะ ท้องไหมเนี่ย ไม่น่าจะท้อง
มีมีมีท้องจ้ะ
โอ้น่าจะท้องแหละถ้าว่าถ้ามีพ่อพันธุ์
เออมีพ่อพันธุ์ด้วยจ้ะ
อ่ามีพ่อพันธุ์อยู่ท่านผู้ชม
ทับแล้วด้วย
ถ้ามีพ่อพันธุ์อยู่ก็น่าจะเป็นอ่าท้องแล้ว ถ้าลูกตัวนี้สามสามอ่าสี่เดือนก็เขาก็จะท้องประมาณ อ่าเดือนสองเดือนไม่เกินนี้ไม่เกินสองเดือนนะครับประมาณนี้ นะเอา มีพ่อพันธุ์อยู่ก็น่าจะท้องแหละครับ มาดูจากท้องเขาแล้ว
ป่วยตา
อ่า
แยกมาให้นะทีแรกแต่แม่สูงร้อยสี่สิบไว้
ครับ เปิดไว้ในราในราคา
สามสิบห้า
<coughs> สามหมื่นห้า ครับยังไม่รวมส่งนะท่านผู้ชมสามหมื่นห้า อ่ะขออภัย อากาศมันหนาวฝนเริ่มตกนะครับตกต้อนรับอากาศหนาว อ่ะควายพ่อหวานแม่นานนะครับแม่ก็สูงก็ประมาณร้อยสามสิบอัพขึ้นแหละนะครับ มาไม่ต่ำนะครับ นี่ก็ประมาณนู่นน่ะร้อยสามสองสามสามบวกลบนู่นแหละ โดยประมาณ ลองเดี๋ยวดูแล้วประมาณร้อยสามสามบวกลบนะครับ เอาโอเคครับสามหมื่นห้าครับเป็นควายของพ่อหวานแม่นาโคมแม่ลูกเพิ่มเติมให้อีก หนึ่งคู่นะครับหนึ่งโคมครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองเอาครับ ราคาก็ต่อรองกันได้ นะท่านผู้ชม ตอนนี้วัดแล้วนะครับ เป็นควายของพี่ตุ้ยนะพ่อพันธุ์เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ครับ อายุนู่นแหละประมาณ หกปีได้ไหมเนี่ยประมาณนี้ นะ ประมาณเฉยๆนะท่านผู้ชมดูจากเขานะครับนี่ ร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบวัดแล้วนะครับ ยาวดีมาก เปิดไว้ไม่แพงนะท่านผู้ชมเปิดไว้ห้าหมื่น เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ครับ นี่ควายเขาจะไปได้อีกอยู่นะร้อยห้าสิบน่าจะถึงนะอีกสามเซนเอง นะครับ เปิดไว้ร้อยสี่สิบเจ็ดอ่าอ่าความสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบ เปิดไว้ห้าหมื่นถ้วนครับเป็นควายของพี่ตุ้ย พ่อพันธุ์ควายเผือกท่านผู้ชม โทรมาสอบถามต่อรองนะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นี่ ยาวมากนะยาวมากหน้าตาก็ดีเชื่อง ควายผู้หญิงเลี้ยงนะท่านผู้ชมเชื่องมากนี่ นะ เอา ยาวดีเอาเดินได้ลูกเดินให้ดูหน่อย นี่ โอ้ยาวดีครับ ห้าหมื่นครับห้าหมื่นถ้วนเป็นควายของพี่ตุ้ยครับผม เป็นพ่อพันธุ์เผือก นะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ เอามีคนดูเยอะนะต่อรองกันอยู่นะท่านผู้ชมห้าหมื่นถ้วนครับ อ่ะโอเคครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกลบวัดแล้ว นะ ลองเดียวนึกว่าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ไม่ใช่นะครับร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับวัดแล้ว เอาโอเคครับถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองกับพี่ตุ้ยครับตัวครับ อีกตัวหนึ่งก็ควายของพี่ตุ้ยท่านผู้ชม ตัวนี้ตัวผู้เหมือนกันแต่ว่าสูงไม่เยอะเท่าตัวเผือกนะ นี่ เอา อายุก็ประมาณสองอายุประมาณสามปี อายุประมาณสามปีครับนี่ ก็โยงโยงอยู่นะ ร้อยสี่สิบบวกลบท่านผู้ชม เอาตีไว้ประมาณนี้นะครับ แต่สูงกว่าอยู่นะสูงกว่าร้อยสี่สิบอยู่ แต่ว่าเตี้ยกว่าตัวเผือกนะครับ เอาตัวนี้สามหมื่นห้า ตัวนี้สามหมื่นห้ายาวดีอยู่นะนี่ อ้วนท้วนยาวเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ครับ ไปละไปแล้ว อายุก็ประมาณนี้แหละนะครับสามปี ร้อยสี่สิบบวกลบเปิดไว้สามหมื่นห้าครับเป็นควายของพี่ตุ้ยครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองกับพี่ตุ้ยครับ เอาครับท่านผู้ชม มาดูควายของเจ๊แตงโมมีอยู่สองตัว นะ โยงโยงโค้งโค้งนะควายตัวผู้ ไม่ถึงหมื่นท่านผู้ชมเอา เก้าพันห้า ตัวละเก้าพันห้านั่นเนี่ยท่านผู้ชม อ่าอายุปีกว่าๆความสูงก็ร้อยยี่สิบโดยประมาณนะ อาจจะไม่ถึงนิดๆแต่ว่าก็ตีไว้ประมาณนี้ร้อยยี่สิบเอามันใส่ในเนื้อ นะครับเก้าพันห้าโอ้ถูกจังเลย เอามีอยู่สองตัวราคาเดียวกัน ตัวนี้ก็เก้าพันห้า นะครับ ปีกว่าๆจะเข้าสองปีนี่แหละ แต่ว่าเปิดไว้ถูกมากเลยอ่ะเก้าพันห้าเอง นะควายของเจ๊แตงโมครับ เอามีอยู่สองตัวท่านผู้ชมเอาน่าซื้อ เอาควายถูกยังมีอยู่นะเนี่ย ไม่แพงไม่ถึงหมื่นครับ ตัวโตตัวใหญ่ขนาดนี้ ตัวละเก้าพันห้าเป็นควายของเต๊แจงโมเอ่อเต๊เจ๊แตงโมครับ อ้าวลิ้นพันกันละ <laughs> เอา น่าซื้อ ชอบตัวนี้เอาตัวนี้ อ่าชอบตัวหลังก็เอาอีกนู่นตัวนี้ เอาเอาไปเล็มหญ้าให้มันอ้วนแล้วเอามาขายก็มีกำไรแล้วเนี่ยนะครับเพราะว่ามันไม่แพงไม่ถึงหมื่นครับเนี่ย เป็นควายตัวผู้ทั้งสองตัวนะท่านผู้ชม ควายตัวผู้ทั้งสองตัว ชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้น ตัวละ เก้าพันห้าร้อย ครับผมโอเค ชัดเจน เอาครับเพิ่มเติมควายของพี่ตุ้ยอีกนะครับท่านผู้ชม เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ล่อหล่อตัวนี้สามหมื่นถ้วน สามหมื่นถ้วนก็ตีไว้ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบแหละนะ โดยประมาณนะโอ้แต่หล่อจังเลยอ่ะท่านอ้วนนี่น่าจะ เข้าท่าดีนะตัวนี้ อายุก็ประมาณสามปี นะครับ ประมาณสามปีกว่าๆนิดๆโอ้หล่อจังเลย นะรอเอาไปดูก่อนไปดูท้ายให้เอา ท่านผู้ชมมันอยู่ไกลหน่อยนิดนึงนะอาจจะสายหน่อย อ่ะ นี่นี่นี่อู้หน้าตาหล่อหน้าตาหล่อ อ่ะรายละเอียด ไปดูหางให้มันจะมีหางดอกไหม ถ้าหางไม่ดอกก็ใช้ได้เลยนะ อ่ะ อ่ะดูไปพร้อมๆกัน อืมยาว ตัวผู้ร้อยสี่สิบอัพ นะครับร้อยสี่สิบเท่าไหร่ไม่รู้สี่สิบอัพ ประมาณร้อยสี่สิบ สองนี่แหละอ้าว ไม่ดอกนะ โอเคครับหางไม่ดอก ดูแล้วนะครับหางไม่ดอก หางอาจจะไม่ได้ยาวมากไม่ได้เป็นสายควายงามแต่ก็เป็นพ่อพันธุ์บ้านๆสามหมื่นถ้วนครับเป็นควายของพี่ตุ้ยเพิ่มเติมให้อีกมีอยู่ นี่โอ้ท้ายก็งาม หน้าก็รอ ตัวละสามหมื่นครับเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ครับผมเป็นควายของพี่ตุ้ย อันนี้ก็ควายของพี่ตุ้ยมีอีกตัวนะตัวสุดท้ายนะควายพี่ตุ้ย นี่เลยโยงๆเหมือนควายป่าเลยเนี่ยหน้าตา นี่ หน้าตาเอางานเอาการดี นะ อันนี้สี่หมื่นห้าครับ อันนี้ก็ร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้านั่นแหละ อ่ะโดยประมาณ ตอนนี้เปิดไว้สี่หมื่นห้า เอามีแต่ควายผู้นะควายพี่ตุ้ยวันนี้ ใช้ได้อยู่ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามต่อรองกับพี่ตุ้ยตอนนี้มีอายุมากแล้วแหละ อันนี้ก็อายุประมาณหกเจ็ดปีแล้ว อ่ะ ก็เต็มควายแล้วนะเจ็ดปี อาจจะไม่สูงเพิ่มแต่ว่าอาจจะอ้วนได้นะ เต็มได้ แต่ว่าความสูงไม่ค่อยไม่ค่อยเพิ่มแล้วนะอายุเจ็ดปีประมาณนี้นะ เอาสี่หมื่นห้าครับ เป็นควายของพี่ตุ้ย สนใจโทรมาสอบถามต่อรองกับพี่ตุ้ยครับ ครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับ จากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ดนะครับ เดินทางมาถึงช่วงท้ายของตลาดนัดนะครับท่านผู้ชม แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเรคคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ